เฮ้ยมันมีอะไรคานอยู่บนหลังมันด้วยมิซอน มีอะไรคานอยู่บนหลังมันด้วย ซอนดูสิ อุ้ยนี่หอยทากจิ๋วเห็นไหม
ยาวมาก
เอ้ยกล้าจับเหรอมันตัวเล็กมากนี่ลองเทียบกับนิ้วแม่ ตัวเท่านิ้วก้อยเองอย่าไปแกล้งมันมิซอนดูดิมันจิ๋วมาก มันน่ารักมากอุ้ยมีหลายตัวเลยมิซอน นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
รถเหยียบอะ
นั่นน่ะสิอีกตัวหนึ่งมาแล้ว อุ้ยนั่นไม่หนึ่งอันนี้หนึ่งตัวใช่ไหม อันนี้คือตัวที่สอง ลองดูบนถนนดิมีอีกไหม มีอีกปะ มีอีกไหมนะ ไม่มีแล้วโบเบแล้ว อดหมดเลยมันเลี้ยวอ่ะ มันเลี้ยวอ่ะอุ้ยมันเลี้ยวมันมาชนหางตัวเอง อุ้ยมันกินอะไรที่หางตัวเองด้วย อุ้ย มันกินหางตัวเองมิซอน เฮ้ย
เอาใบไม้ให้มันกิน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว นี่อันนี้ตัวใหญ่กว่า นี่ตัวที่สามอุ้ยมันมี เฮ้ยมันมีอะไรคานอยู่บนหลังมันด้วยมิซอน มาดูดิ เห็นเปล่า เฮ้ยมันมีอะไรคานอยู่บนหลังมันด้วยอ่ะ เห็นเปล่า มันกินไหม เราขยับไปใกล้ๆดิ พี่ซีน พี่ซีนมาดูหอยทากนี้มีอะไรคานอยู่บนหลังมันด้วย เฮ้ยมันมีพยาธิอยู่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันมีอะไรคานอยู่บนหลังมันจริงๆ ไหนหนูไปบอกใคร หนูไปบอกใคร
มันเดินมาใกล้ๆน้องด้วย
เอ้ยจริงเหรอ
เดินมาใกล้ๆใบไม้น้อง
ดูสิมันจะกินไหม
ยำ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 
เฮ้ยมันกินจริงๆเว้ยน้องสาวให้อาหารมันเหรอ เฮ้ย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 
ตัวนึงไม่กินนะน้องอุตส่าห์ให้ไป
อันนี้มันกินจริงไหมเนี่ย
ถ้ามันกินนี้แหละแม่
จริงเหรอ อุ้ย อุ้ย